ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมรองเท้าแตะที่น่าสนใจนะครับ มาแนะนำหนึ่งชิ้นนะครับ สำหรับสาย เดินทางที่ต้องการความกระชับของรองเท้าแตะนะครับ หรือนักวิ่งนะครับที่ต้องการ เอารองเท้าแตะไปวิ่งแล้วมันไม่กระชับนะครับ สายนี้ผมว่าน่าสนใจครับ เป็นอุปกรณ์ของ Cheetar นะครับ เป็นสาย สายรัดส้นและหลังเท้านะครับ ปกติแล้วสินค้าตัวนี้เขาจะ เอามาเสริมรองเท้าแตะ ของ Cheetar นะครับ ให้กระชับมากขึ้นก็คือมี รัดส้นด้านหลังแล้วก็รัดหลังเท้านะครับ ซึ่งของลักษณะนี้ผมเคยใช้ของแตะพี่หมอนะครับ เคยใช้แตะพี่หมอแล้วมีอุปกรณ์ตัวนี้มันทำให้ รองเท้ารัดติดกับเท้าดีมากแล้ววิ่งได้อย่างมั่นใจนะครับ ชุดหนึ่งมีสองข้างนะครับ มันมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์เล็กก็น่าจะสองร้อยปลายๆนะครับ ส่วนของผมซื้อมาไซส์ใหญ่ ก็ สามร้อยนิดๆนะครับ แต่ผมไม่มีรองเท้า Cheetar หรือว่ารองเท้า วิ่งนะครับ ที่ มันจะใส่ได้โดยตรงเลย ผมคิดว่าจะเอามาใช้กับรองเท้าแตะทั่วไปนะครับ ลักษณะที่ผมจะเอามาใช้ก็คือ เอามาเสริมรองเท้าแตะ ผมอาจจะเอาแตะตัวนี้ไปลองวิ่งดูนะครับว่า มันลักษณะมันวิ่งแล้วมันจะโอเคไหม เพราะว่า ผมเคยลองแตะบางรุ่นแล้วมันแข็งไปนะฮะ ผมคิดว่าแตะทั่วไปถ้ามันกระชับก็อาจจะวิ่งได้ อาจจะวิ่งในลักษณะ เหมือนวิ่งเท้าเปล่าหรือว่า มี support นิดๆอะไรเงี้ยฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาไว้ท่องเที่ยวเดินป่านะครับ บางทีแล้วรองเท้าหลักเราพัง เรามีรองเท้าแตะที่เราไว้ใส่เข้าห้องน้ำ พวกนี้เราก็เอามาสำรองได้ อาจจะช่วยให้ เดินป่าได้ดีขึ้นนะครับ ในกรณีที่ รองเท้าหลักของเราเสียหายกาวลอกพื้นหลุดอะไรเงี้ยฮะ ตัวนี้ก็ช่วยสำรองได้ วิธีใช้งานก็ใส่ทั่วไปเลยครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้ ก็ปรับได้ ปรับให้ถอยมาได้ กระชับข้างบนได้ แค่นี้ครับ เราก็มีรองเท้า ไว้สำรองอีกคู่หนึ่งละ ครับ สำหรับนักเดินทางนะครับ ก็เอาติดกระเป๋าไปง่ายๆ ไม่หนักอะไร ถึงเวลาจำเป็นต้องใช้งานก็ เอามารัดให้กระชับได้เลย เราเบื่อที่จะใส่ผ้าใบแล้วเราอึดอัด เราอยากใส่แตะบ้างแต่มันก็ไม่กระชับ กลัวมันพลิกกลัวมันลื่นนะครับ สายนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้ครับ ลองดูนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ ก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับ